เพราะฉะนั้นข้อสอบเขาจะให้สถานการณ์มา คำถามมันจะยาว คำถามมันจะยาว เขาจะให้อะไรมาไม่ต้องสนใจเขาจะให้หมอเสงมาก็ไม่ต้องสนใจ เขาให้หัวหน้าการเงินมาก็ไม่ต้องสนใจ เพราะอ๋อเขาต้องถามการถามเรา เราคือใคร เราคือเบอร์8หัวหน้าหน่วยหัวหน้าการเงินคือผู้ช่วยคือผู้จัดการ สำคัญอยู่ตรงนี้ อ๋อเราคือผู้บริหาร เราต้อง คิดเชิงบวกอ๋อเราต้อง ให้ผลลัพธ์เป็นบวกบวกเป็นวินวิน เห็นไหมครับ จากหลักข้อนี้เนี่ยเราดูเลยว่า อันที่หนึ่งเนี่ยโทรหาลูกค้าแจ้งว่าจะไปพบ และเร่งไปพบเพื่อขอรับเงินคืนโดยพนักงานการเงินเนี่ยพาไปด้วยไปเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ท่านคือใคร ท่านคือหัวหน้าการเงิน ท่านอยู่ในเหตุการณ์ไหม No ท่านไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ คนที่ในเหตุการณ์คือการเงิน ท่านถอยมาแล้วครับหนึ่งก้าวท่านไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่สิ่งที่ท่านรู้คือเงินขาด เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าโทรหาลูกค้าแล้วก็รีบไปพบไปขอเงินคืน พาการเงินไปด้วยไปเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ทุกเรื่องมันก็จะมีบวกมีลบ มันอาจจะใช่หรือไม่ใช่เห็นไหมทำไมให้ตอบว่าอะไรคือใช่ตัวท่านอะไรคือไม่ใช่ตัวท่านเพราะทุกอย่างมันจะมีสองอย่างคือใช่กับไม่ใช่ใช่กับไม่ใช่ใช่กับไม่ใช่ ถ้าท่านทำแบบนี้ท่านรีบโทรเลย โทรปุ๊บไปขอรับเงินคืน ท่านรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าเอาเงินไปเกินจริง ท่านรู้ได้ยังไงว่า ลุงเสงหายเพราะ สมุนไพรจริง ท่านไม่ดูในเหตุการณ์นะครับท่านไม่ดูในเหตุการณ์นะครับ คนที่ได้เหตุการณ์คือ น้องๆเพราะฉะนั้น เรื่องจริงคือ ทำงาน เลิกวัน ปกติการเงินเขาจะเก็บเงิน แล้วก็ส่งเข้าให้ชิป ปรากฏว่ามีการเงินคนหนึ่งเนี่ยกำลังทำอะไร ไม่เห็นเก็บเงินสักที แล้วก็สังเกตดูคุยกับคนข้างๆเราเป็นหัวหน้าการเงิน เฮ้ย มีเหตุผิดปกติแล้ว ปรากฏว่าจริงๆเงินขาด พอเงินขาดปุ๊บเราเป็นหัวหน้าการเงินเนี่ยเราเป็นผู้ช่วยเป็นผู้จัดการเราไม่ได้รู้เรื่องนะไม่อยู่หน้างานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียกมาถาม มันเป็นยังไง อ๋อเงินหนูขาดค่ะแล้วคุณเช็คไอ้สลิปหรือยังเช็คแล้วอ่ะเคาน์เตอร์โน้นเงินคุณเป็นยังไงเขย่งไหมไม่เขย่งคนนี้เป็นยังไงไม่เขย่งเรากำลังหาข้อมูลนะหัวหน้าการเงินต้องหาข้อมูลก่อน ไม่ใช่ไปหาลูกค้าไม่ใช่ หาข้อมูลเสร็จปุ๊บ คุณสันนิษฐานว่าใคร หนูคิดว่ามีลุงคนหนึ่งอย่างง้นอย่างนี้เขาอยู่หน้างานเขาพูดได้ เขาตัดสินใจทันทีได้แต่ท่านไม่ใช่ครับ ท่านต้องถามก่อนหาข้อมูลก่อน อ๋อคิดว่าลุงใช่ไหมใช่ มันเวลาไหนอ่ะไปเปิดวงจรปิดเห็นไหมครับ หัวหน้างานตัดสินใจต้องหาข้อมูลก่อนจากคนรอบข้าง ไม่พอหาข้อมูลจากพัสดุดูเทปดูอะไรก่อน มัน น่าจะเห็นไหมฮะเริ่มประมวลความคิดแล้ว เพราะฉะนั้นคือ ถ้าเราตัดสินใจตามข้อหนึ่งก็แสดงว่าเราไปปรักปรำเขาแล้วว่าคุณลุงเอามา เกิดมันไม่ใช่ล่ะ ข้อสอบเนี่ยนะครับมันต้องนี่คือการทั้งคิดทั้งวิเคราะห์นะคิดทั้งวิเคราะห์นะครับ เวลาเจอปัญหานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย กระบวนการแก้ปัญหาเขาบอกว่าต้องหาข้อมูล เห็นไหมเราถามการเงินถามคนโน้นคนนี้ เราถามเขาเพื่อหาข้อมูลเราเปิดดู CCTV เพื่อหาข้อมูลจากระบบ นะครับเอกสารสลิปคุณครบถ้วนยังหาข้อมูลจากเอกสารหาข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ มันจะใช่ไม่ใช่วะ มัน ดูแล้วมันใช่ไม่ใช่มาวิเคราะห์ดู พัฒนาทางเลือก ถ้าเราไป อย่างนี้คือปักปั๊มใช่ไหมถ้าเราอย่างนี้คืออย่างนี้ใช่ไหม พัฒนาทางเลือกกขคง ประเมินว่าถ้าเลือกกอไก่ผลกระทบเป็นยังไงโอ้ลุงแกไม่ได้เอาไปแกก็จะ บ่นรู้สึกน้อยใจไปเล่าคนอื่นฟังว่าโอ้ธกส.มาปักปั๊มฉันฉันไม่ได้รับเงินมาว่าฉันไปเล่าต่อภาพลักษณ์ธกส.ก็จะเสียหายเห็นไหมครับวิเคราะห์ผลกระทบ วิเคราะห์ผลกระทบ วิเคราะห์แล้ว จึงตัดสินใจเลือก ทางเลือกคือ win-win solution เพราะฉะนั้นที่ผมคุยให้ฟังหลักการคืออ๋อ positive thinking หลักการคือต้องมองเชิงบวกต้อง คิดต้องไอเดียบรรเจิด ถ้าแก้ปัญหาต้อง win-win เห็นไหมครับ เนี่ยหลักการนั้นเอามาตอบข้อสอบ เอามาตอบข้อสอบเพราะฉะนั้น เราก็ดูครับอย่างการทำงานเนี่ย คนที่จะทำงานให้องค์กรอย่างมีประสิทธิภาพต้อง alert ที่เขาพูดว่า alert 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 คืออะไรคืออ๋อต้องมีทัศนคติทัศนคติมาอันดับหนึ่ง ถ้าทัศนคติบวกงานเนี่ยสำเร็จเกินครึ่งไปแล้วนะครับ ต้องมีความจงรักภักดีต่อองค์กรต้องมีความพยายามปรับปรุงมีความพร้อมปฏิบัติตามนโยบายเห็นไหม ต้องปฏิบัติพร้อมปฏิบัติตามนโยบายโอ้นโยบายอยู่ด้วยเหตุผลไม่ได้ นี่คือสาเหตุที่มันไม่ได้ ด้วยเหตุนี้นะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ย เรา จึงเป็นหลักสำคัญที่จะเอามาทำข้อสอบ ข้อสอบมันจะมาแบบไหนก็ตามเห็นไหมมันจะมาแบบให้ท่านเรียงก็ตามหรือมันมาให้ท่านเลือกก็ตามก็เอาหลักการเดียวนั่นแหละไปตอบ เพียงแต่ว่า พึงสำนึกว่าอ๋อเราคือ คิดถึงข้อนี้ไว้บ่อยๆสิ่งเหล่านี้ผมเรียนว่าทุกท่านต้องไปฝึก เพราะบางครั้งด้วยวัฒนธรรมการทำงานเราเนี่ย กับหลักมันคนละอย่าง เพราะบางครั้ง ด้วย ความเร่งรีบของงานความเร่งด่วนของงาน สั่งวันนี้จะเอาพรุ่งนี้บางครั้ง ระดับผมบางครั้งระดับผู้ช่วยระดับหัวหน้าทีมต้องลุยช่วยกันเห็นไหมครับ เราไปลงไปทำช่วยกัน ผิดหลักนะครับแต่ ด้วย กำลังใจทีมงานเขามีกำลังใจน้องๆมีกำลังใจ ระดับรองระดับผู้ช่วยระดับผู้บริหารทีมทำช่วยกัน ดีได้ขวัญกำลังใจได้ทีมงาน แต่เอามาตอบมันจะผิดหลักแค่นั้นเองแต่หลักการทำงานถือถูกต้องดีมากนะครับดีมากเลยช่วยกันทำงาน แต่พอเอามาหลักบริหารมันก็จะแย้งกันนิดนึง ผมพยายามที่จะเอามาเทียบให้ท่านดูทั้งสองข้อ มันมาแบบไหนท่านจะได้ไม่ ต้องงง อ๋อมันเป็นแค่รูปแบบเห็นไหมครับให้เรียงกับให้เลือกมันก็ไม่ต่างอะไรกันเอาหลักเดียวมาตอบ พิจารณาข้อมูล เห็นไหม สอบถาม หากมีความเป็นไปได้ก็ตึงโทรแจ้งลูกค้า ข้ออื่นเราไปปักปั๊มเราไปใช่ไม่ใช่ใช่เราไปแล้วเราไปแล้วครับซึ่งเท็จจริงเรายังไม่รู้ทำไมเราไม่รู้ก็เราไม่ใช่คนที่อยู่หน้างาน คนที่อยู่หน้างานคือการเงิน นะครับ เพราะฉะนั้นข้อสอบเป็นเคส1เคสมี3ข้อ ก็จะมานะครับก็จะมามันมาเพราะว่ามันจะให้เราอ่านเยอะๆเพื่อให้เรางงเสร็จแล้วก็ ตอบ เขาจะรู้แหละว่าคุณมั่วหรือไม่มั่วเหตุผลมีไม่มีจะรู้ตอนนี้รู้ตอนเวลาจะตอบนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันยาวๆเราก็มาดู อ่านคร่าวๆแล้วก็มาดูตัวเลือก ช่วยได้ช่วยได้ เนี่ยที่เขาทำเนี่ยนะครับก็คือเขาทำตามหลักนั่นแหละตามหลักวิชาการนั่นแหละ ข้อมูลก็ให้มาแล้ว วิเคราะห์ปัญหาคือขาด 40,000 เราต้องพัฒนาทางเลือกแต่ทางเลือกมันไม่ต้องพัฒนาเพราะเขาให้กขคงมาแล้วข้อสอบเขาให้ทางเลือกมาแล้วหน้าที่เราคือ ตัดสินใจ ซึ่งถ้า อะไรที่มันไม่วินวินก็พยายามจะตอบ ก็พยายามจะตอบเห็นไหมครับ เอาหลักการมาจับข้อสอบให้ท่านผมไม่เน้นข้อสอบผมเน้นหลักการเพราะข้อสอบมันจะเปลี่ยน แนวเปลี่ยนอะไรไป แต่ไม่ต้องซีเรียสถ้าเข้าใจหลักการว่าอ๋อมันอย่างนี้เนี่ย ท่านตอบได้แน่นอนทำได้แน่นอนนะครับมันก็จะมีตัวอย่างเก่าๆอยู่เยอะมากก็ไฟล์ก็มีให้แล้วหลังจากเสร็จก็ save ไป save ตัวที่มีเฉลยไป อ่ะผมจะพาดข้อนี้ไปชุดนี้ไปเนาะเพราะฉะนั้น เขาจะมายังไงท่านก็ได้หลักวันไปแล้วจะให้ตัวเลือกมาจะให้เรียงมาท่านก็ได้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือเวลาอ่านปุ๊บเนี่ยสำคัญก็คือว่า เราคือใคร นะครับ ปรับเปลี่ยนวิธีคิดการทำงานของตนเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีความคิดแปลกๆใหม่ๆเสนอเพื่อนร่วมงานมักจะต้องเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจตัวเองบ่อยๆเห็นไหมครับ พอวนไปวนมาเนี่ยให้ดูว่าตรงไหนมันเป็นบวกมันเป็นลบก็ต้องดู เห็นแล้วอันนี้ไม่ใช่ อย่างนี้ไม่ใช่ กลางคันอ๋อ ข้อนี้มันเป็นระดับสูงเพราะฉะนั้นมันก็จะมีตัวที่เป็นพรีเมียมที่เป็น11 12อะไรมา แต่หลักมันคืออย่างนี้นะฮะหลักคืออย่างนี้ของท่านเนี่ยมันจะมีตัวหลอกเยอะมันจะมีตัวหลอกเยอะตัวหลอกคือระดับที่ต่ำกว่าระดับที่ต่ำกว่า ชอบทำด้วยวิธีเดิมที่ลงตัวเห็นไหมกับชุดแรกมันอันเดียวกันนะครับแต่รูปแบบมันเปลี่ยนชุดแรกที่ว่าใช่ไม่ใช่เนี่ยคำพูดคำถามมันจะอันเดียวกันแต่มันจะวนไปวนมาเพื่อที่จะตรวจสอบเช็คซึ่งกันและกัน แต่ก่อนท่านอาจจะยังไม่รู้หลักแต่พอท่านรู้หลักอ๋อท่านไม่ต้องตกใจคราวนี้ไม่ต้องตกใจ นะครับบางคนพะวงเฮ้ยมันเหมือนกับคำถามชุดแรกจะย้อนไปดูไม่มีเวลาท่านไม่มีเวลาเป็นอันขาดไม่มีเวลานะครับ ให้เรียงให้เรียงให้เรียง ให้เรียงอ่ะไปดูชุด12ตัวเลือกรอบที่ผ่านมาคล้ายๆคล้ายๆประมาณนี้หมายความว่าอ๋อเขาเปลี่ยนบริบทแต่คล้ายๆประมาณนี้ถ้าใครสอบจะจำได้ว่าอ๋อมันมีกรณีเกิดขึ้นที่สาขามีล่าสุดคล้ายๆประมาณนี้มีนะครับเขาจะยกเคสมานะครับว่ามีหัวหน้าการเงิน ลักษณะ บ่งบอกมาว่านิสัยเป็นอย่างไรอ้าวเป็นคนเก่ง อายุงานหรือปีเดียวนะครับย้ายไปจากที่อื่นข้อมูลคือเป็นคนพูดเสียงดังพูดจาไม่สุภาพเนี่ย ตรงกับสถานการณ์คลิปที่เกิดขึ้นตอนนี้เลย ลูกค้ามาร้องเรียนประจำครับเธอทำงานได้1 เดือนเท่าที่สังเกตเนี่ยเธอมีพฤติกรรมตามที่เป็นมาจริงๆเลย ได้รับหนังสือร้องเรียนจาก ลูกค้าเงินฝากรายใหญ่มานะครับ เขาจะมาถอน29 ล้านท่านจะทำยังไง เขายกสถานการณ์มา ยกปัญหามาประเด็นคือเขาจะเอาปัญหามาให้ท่าน อาจจะเป็นปัญหาเงินเยียวยาปัญหาเงินเปราะบางปัญหาลงทะเบียนไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่จำไว้ว่าอ๋อข้อสอบยกปัญหามา ยกปัญหามาปัญหาอะไรอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้น ท่านคือใครท่านเป็นผู้นำเป็นเบอร์8หัวหน้าการเงินเป็นหัวหน้าหน่วยเป็นผู้ช่วยเป็นผู้จัดการอ๋อท่านเป็นผู้นำ ท่านต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ตาม ต้องสร้างบรรยากาศ ให้ ทีมงานนะครับ เขาให้ตัวเลือกมา เพราะฉะนั้น รอบก่อนหน้าให้โจทย์ ให้ตัวเลือก12ตัว ชุดเมื่อกี้ล่าสุดใครตอบให้เฉพาะตัวเลือก12ตัวแล้วก็เลือก5ตัว มันต่างกันนิดเดียวต่างกันอ๋อมีโจทย์กับไม่มีโจทย์แค่นั้น หมายความว่าอ๋อปีก่อนมีโจทย์ปีที่ผ่านมาไม่มีโจทย์แต่12ตัวเลือกเหมือนกัน ให้เลือก5ตัว5ตัว เพราะฉะนั้น ท่านจะทำยังไงล่ะนะครับท่านก็ดูสิครับว่าอ๋อพอเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย ท่านจะทำยังไง รายงานสนจ.ให้ทราบถึงพฤติกรรม ท่านรู้เหตุรู้ผลรู้ ข้อมูลรู้อะไรหรือยัง ไม่ผิดนะฮะข้อเหล่านี้ไม่ผิด แต่ท่านจะทำอะไรก่อนหลัง ท่านคือใครท่านถอยออกมา1ก้าวเป็นหัวหน้าหน่วยหัวหน้าการเงินเป็นผู้ช่วยเป็นผู้จัดการเพราะฉะนั้น ท่านยังไม่รู้ข้อมูลท่านต้องรู้ข้อมูลก่อน ข้อมูลจากใครอ๋อจากผู้ปฏิบัติ อะไรที่ลบๆอย่าเพิ่งตอบนะครับ สั่ง เห็นไหมครับ ส่งไปอบรมนะครับกำหนดมาตรการลงโทษพวกนี้เอาไว้ท้ายๆเอาไว้ท้ายๆนะครับเอาไว้ท้ายๆ ก็ต้องเราไม่รู้นี่ คนรู้คือเขาก็ต้องเรียกเขามาสอบถาม มาบอกมากล่าวนะครับต้องตรงไปตรงมาต้องกล้านะครับ เขาให้เรียงลำดับ ที่ผ่านมา8 9เขาให้หยิบมา5ตัวแล้วก็มาเรียง หลักการมันก็มีแค่นี้นะครับคือดูข้อที่ลบๆข้อที่ ทัศนคติเชิงลบข้อที่เป็นโทษก็เอาไว้ท้ายๆเอาไว้ท้ายๆ นี่คือตัวอย่างเก่าและล่าสุดก็มีต่างกันตรงที่ว่าไม่มีโจทย์แค่นั้นเอง ไม่มีโจทย์แค่นั้นเองผมขึ้นให้ดูตั้งแต่แรก12ตัวเลือกเลือกมา5แต่ชุดนี้ ไม่ให้เลือกให้ทุกตัวให้เรียงลำดับ คล้ายกัน หมายความว่าอ๋อถ้าท่านได้หลักเอาไปฝึก เขาจะมายังไงท่านก็ตอบได้ เขาจะมายังไงท่านก็ตอบได้แค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองเพราะฉะนั้น ทุกชุดเนี่ยพยายามหามาให้ดู หามาให้ดู เห็นไหมครับ เคสเดียวถาม3ข้อ เคสเดียวถาม3ข้อตัวเลือกมีของเดิมปะปนมานะครับมีของเดิมปะปนมาก็จะมาอย่างนี้อีกแล้ว เตือนแล้ว ต่อไปทำอีก ท่านจะทำยังไง นะครับจะทำยังไง ทุกอย่างมีบวกมีลบ ข้อมูลเราไม่รู้เราต้องเรียกเข้ามานะครับเรียกเข้ามาเขาทำแล้ว เขาพยายามแล้วเขาทำแล้ว แต่คนเรามันปลูกฝังมานานเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุขึ้นอย่างนี้อ๋อเห็นความตั้งใจแล้วก็ต้องให้กำลังใจเขา นะครับนั่นคือผู้บริหารเราเป็นผู้บริหารนะครับ นี่คือข้อสอบชุดเดิมๆนะครับที่เคยมีมาเนาะเพราะฉะนั้นจากทั้งหมดที่คุยให้ฟังเนี่ยจากทั้งหมดที่คุยให้ฟังเนี่ย มันก็จะเป็นแนวให้กับท่านเป็นหลักการให้กับท่าน ท่านก็เซฟข้อมูลไปแล้วก็เอาไปฝึก ทุกอย่างต้องฝึกห้ามท่องห้ามจำ นะครับไปฝึกแล้วท่านจะเข้าใจ ฝึกแล้วเข้าใจฝึกถามตนเองว่าอันนี้อ๋อมันบวกอันนี้อ๋อมันลบ อันนี้อ๋อเป็นผู้ปฏิบัติ ไม่ผิดแต่ไม่ใช่เรา นะครับไม่ผิดแต่ไม่ใช่เราก็ทั้งหมดที่คุยมาเนาะเกือบ2 ชั่วโมง ก็ต้องขอบคุณทางสพน.ที่จัดเวทีแห่งนี้นะครับเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ พนักงานเราทั่วประเทศ ช่วงนี้ทุกคนทำงานหนักนะครับไม่มีเวลาที่จะเตรียมตัวดูหนังสือทางสพน.ก็จัดกิจกรรมขึ้น เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็จะส่งถ่ายทอดไปยังทั่วประเทศสำหรับวันนี้นะครับผมสุวินัย ไทยลาวัลย์นะครับรองฝ่ายนโยบายและกลยุทธ์ก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านและก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับ